นี่โอ้ยหูไงไงสวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องพี่น้อง นี่มาจกมาจกกับปูของเก่าค่ะพี่น้อง หากระปูไปดองค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อให้นี่ให้เดียวล่ะยังมีหนาวจกเบิ่ง โอ้ยตกไงน้ำข่อย
คือบ่เอาถุงมางัง
ยาว อ้า <laughs> หนีมือกันเว้ย นี่ค่ะพี่น้อง เราได้กระปู ง่ายๆเลย
อย่ากัดกูนะ
เลิกบ่ มองเก้ามองเดิมเฮากับพี่น้อง บางอัน นี่ตัวตรงอยู่ตัวเมียนั่น มันๆเลยอ่าเลิกแห้งตัวนี้ ใครแต่พี่น้องยังจกได้โอ้ตัวใหญ่หนึ่ง มาโชว์หน่อยตัวเริ่มเลยเออตัวเมียสำนะ อืมสองตัวอืม อืม อืมเหมือนทางนี้ตัวตรงเท่าไหร่อืม อืม ต่อกันเลยพี่น้อง
ดูดูจ้ำ
มีบ่ล่ะ
โอ้ย
เลิก บางอันหูก็บ่มีได้พี่น้อง
โอ้ย เดือดคัก
ตัวนี้เลิก ผ่านตัวนี้เลิกมันก็ผ่านเลยนะจ๊ะ ควายหนึ่งพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะถึงไหม อุ้ย อุ้ยถึงแล้ว โอ้ย เขาจะหนีบ อุ้ยตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง อย่าหนีบฉันนะ นี่อืม ตัวบักใหญ่เลย เฮ้ยพี่น้อง <laughs> อุ้ยตัวเมีย สวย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  อืม อุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่พี่น้อง เขาใหญ่เอาขู่ไปคุณ ต้องใช้ถุงผ้า เปิดเปิดไปน้ำเฟืองนะพี่น้อง อยู่บ่ดิ ไตลงไปแล้ว อยู่อยู่อยู่ อยู่จ้าอยู่ ว้าตัวเมีย อืม เปิดปั๊บเจอปั๊บเลย อู้นี่ไงขวยหนึ่ง อยู่บุ อู้ตัวบักใหญ่หนึ่ง เฮ้ย อืมตัวเมียพี่น้อง ตัวเมียตัวเมียตัว โอ้ยมันอยู่หนากล่องใกล้ๆนี่พี่น้อง อู้ เปิดเฟื่องกับพ่อแล่นเลยพี่น้อง ตัวเดียวกันบ่ คิดตัวเดียวหันละแม่นเลยพี่น้องลงบ่ลึก ตัวนี้อีกขวยหนึ่ง อยู่หรือไป อยู่หรือเปล่า โอ้ย โอ้พอแล้วพี่น้อง ใกล้ๆกันเลยตัวไม่ใหญ่ไปไหนค่ะ นี่ โอ้ ม่วนนี้มันมันลงแม้นอยู่แบบว่าข้างเฟื่องเลยมันลงบ่ลึกบ่จัก เปิดหน้าพอเลยเอ้ย เอ๊ะ อี ตัวง่ายก็ง่ายแต่พี่น้องจ้า เปิดลงกับพ่อโลด อุ้ยพี่ตัวใหญ่ โอ้ขา ขาเธอไปไหนเธอจะกัดฉันนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้อีกไว้หนึ่ง รูหนึ่ง ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าโอ้ตัวนี้บ่อยู่ จังลงใหม่ๆไปใส่ปะ ไว้อยู่ไว้บ่อยู่พี่น้อง โอ้ย อืออะไร ไม่มี ตกใจคือกันเลยพี่น้อง ยัน โอ้พี่ตัวนี้เปิดขึ้นเลย อยู่หรือไม่ โอ้ อยู่อยู่พี่น้อง มีแต่ตัวแม่เลยจ้ะ อืมกล้ามไม่ใช่ กล้ามตือไปไหน พี่จังสีครับพี่น้อง เปิดเฟื่องกันมากกับพอเลยนี่ เอาง่ายๆเลยจ้ะ ตัวเมียสำนา โอ้ เอ้า ขึ้นมาเองปุ๊บ นิ่งสีที่พี่น้องไต่ขึ้น อืม โอ้ยอย่าหนีบอย่าหนีบ ว้าบ <laughs> เวิบ พี่น้อง โอ้อีกลูกนึง เรียนแวบลงไปตัวหน่อยมั้งโอ้ตัวหน่อยดี อืม อืม มาพี่น้อง เอาใหญ่ได้มาซ้ำนี่จ้ะนี่ หลายเติบคือกันค่ะพี่น้อง นี่ผู้ดำเนินช่องนี่ ได้หลายเติบอยู่มาน่ะ พูดเกือบโลอยู่เด้อ น้ำพร้อมโอ้ เมื่อไหร่วะ นี่จ้ะผลงานของเฮาพี่น้อง อืมหลายนึงพี่น้อง โลกโลอยู่หรอกนี่โลกกลัวอยู่ดอกพี่น้องอันนี้อ่ะ มือนี้หากินซ้ำนี่ค่ะพี่น้องฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเฮาจกกระปูจ้ะพี่น้องหมองเก่าคือหมองเก่าเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ได้คือเก่าหัวนี่